เอ้าไม่ได้โกหกนะนี่
อ่ะก็พูดจริง
เอออ่ะผมเริ่มก่อนคนแรกครับ
ได้เลยค่ะ
ความไม่ประทับใจของสองคนนี้เฮ้
ความประทับใจ
ความประทับใจนะครับผมก็ จริง ๆ แล้วเนี่ย ผมเป็นเหมือนพี่ใหญ่ของสามคนนะทุกคนแต่ว่า ผมรู้สึกทึ่งแล้วก็ผมรู้สึกนับถือสองคนนี้มากๆเลยเขาเป็นคนเก่งสำหรับผมจริงๆ
พี่ก็ไหว้ผมดิ
ผมขอถอนคำพูดครับท่านประธาน ไม่จริงๆเขาเป็นคนเขาสองคนเขามีความเก่งในแต่ละด้านนะผมรู้สึกว่าในวงการบันเทิงผมสามารถหันไปทางซ้ายปรึกษาเขาได้หันไปทางขวาปรึกษาเขาได้ตลอดเลยทั้งด้านการแสดงการร้องเพลงการเต้นการใช้ชีวิตคำปรึกษาหลาย ๆ อย่างเนี่ยผมเอามาแจกน้องนะ คือ ผมคบกันบางคนบอกเฮ้ยทำไมผมพี่คิมหน้าเด็กจังเลยผมก็ตอบคำถามเหมือนทุกครั้งเลยนะครับว่าเพราะว่าผมอยู่กับน้องๆแล้วผมรู้สึกว่ามันน้องมันเหมือนเพื่อนบางทีเราก็รู้สึกว่าเราอายุเท่าๆพวกนี้เลยเพราะว่าเราไม่ได้ทำตัวเป็นพี่เลยอะเราแค่แบบเป็นเพื่อนมีอะไรก็ปรึกษากันตลอดเวลาเพราะฉะนั้นถ้าผมว่าเป็นความประทับใจมันก็คือประทับใจ ที่เขามาอยู่ใกล้ๆกันแล้วก็ปรึกษากันได้ดูแลกันได้ครับ
ค่ะเป็นความประทับใจนะคะที่มีต่อน้องๆ
ใช่ครับ
เพราะว่าเหมือนกับมีน้องน้องชายเพิ่มอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็มีความสุขมีอะไรก็ปรึกษากันตลอดเลย
ใช่ฮะ ถูกต้องครับ
โอเคนะคะแล้วคอปเตอร์ล่ะคะ
ก็ ด้วยความที่มันเริ่มต้นมาด้วยกันนะครับ ทุกๆอย่างก็ตั้งแต่ซีรีส์เรื่องแรกที่พวกเราเล่นเนาะแล้วก็ระยะเวลามันสร้างความผูกพันครับ แล้วพอมันสร้าง bonding ที่แข็งแรงระหว่างพวกเราขึ้นมา มันก็เลยรู้สึกว่ามันอยู่กันเป็นครอบครัวไปแล้วอะครับ แล้ว มันก็อุ่นใจทุกครั้งแล้วกันที่เราแบบอยู่บน stage เดียวกันทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยมันไม่มีอะไรต้องกังวลเลย พอคนข้างๆเป็นพี่คิมกับบาสอะไรเงี้ยทุกอย่างมันลงตัวมันลื่นไหลมันมีความสุขทุกครั้งอะไรเงี้ยก็ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าความสัมพันธ์ของพวกเราเป็นยังไง แล้วทุกคนก็น่าจะได้รับและสัมผัสความรู้สึกแบบนั้นไปแล้ว
ผมเสริมคอปเตอร์นิดนึงก็คือจริงๆแล้วความสัมพันธ์ของพวกเรา
ค่ะ
มันไม่ใช่แบบว่าแค่แบบตื่นเช้ามาทำงานแล้วมาเจอหน้ากันแล้วมารักกันอย่างนี้นะคือผมมันมีช่วงเวลาหนึ่งที่ผมต้องไปกินนอนอยู่ด้วยกันตั้งหลายเดือนเป็นปี2ปีอะครับที่นอนอยู่ห้องเดียวกันบ้านเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราต้องทำงานด้วยกันตลอดเวลาอะไรเงี้ยประเทศนู้นประเทศนี้ประเทศไหนเห็นหมดแล้วครับใครแก้ผ้าอาบน้ำอะไรก็เห็นหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เกินกว่าที่จะแบบมันมีมากกว่านั้นอยู่แล้ว
อืม ค่ะ โอ้ ค่ะมันมีความผูกพันนะคะเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งพี่น้องนะคะก็เป็นความอบอุ่นนะคะแล้วก็ความน่ารักและน้องเล็กน้องเล็กใช่ไหมอันนี้เป็นน้องเล็กสุด
ใช่ใช่ใช่
เล็กครับน้องเล็ก
แล้วนะคะ บาสนะคะเดี๋ยวให้บาสพูดถึงพี่ๆนิดนึงว่าแบบมีความประทับใจอะไรต่อพี่ๆบ้างนี่เขายืดรอแล้วนะเชิญค่ะ
เอาจริงมันประทับใจมากๆครับ เพราะว่าเหมือนเราได้ครอบครัวที่น่ารักอีก เพิ่มมาอีกตั้ง4 คน เนาะมันก็เหมือนที่บอกว่าฝ่าฟันอะไรมา มันก็ไม่ได้ง่ายนะฮะก็ มันเลยรักกันมากๆนะครับ ก็อยากให้ นี่แหละ รักกันแบบนี้ตลอดไปนะจ๊ะ
นี่ เฉียบนะคะโอเคมีอะไรเพิ่มอีกไหมคะพอแล้วเนาะ
พอแล้วครับ
เดี๋ยวนั่งเบรกอยู่
เดี๋ยว
พอแล้วเดี๋ยวบาสร้อง
โอเค นะคะเดี๋ยวกลัวร้องไห้นะคะโอเคนี่ก็เป็นความน่ารักนะคะของน้องๆทั้ง3คนเลยนะคะแต่ว่านอกเหนือจากการพูดคุยนะคะเดี๋ยวเราจะมีเพลงเพราะๆนะคะมาร้องให้กับแฟนๆได้ฟังด้วยนะคะก็ วันนี้เตรียมมา2เพลงด้วยกันนะคะโอเคเดี๋ยวเรา
ครับ
stand by นะคะรอร้องเพลงกันนิดหนึ่งนะคะน้องๆน่ารักมากเลยอ่ะเป็นความผูกพันนะคะขอเดี๋ยวก่อนค่ะ <laughs> ศิลปินเราก็น่ารัก